กราบสวัสดีครับพี่น้องแฟนชมที่เคารพ
แฟนชม
ผม
พี่น้องแฟนชม
พี่น้องแฟนชมที่เคารพนะครับผมขอแนะนำตัวนะครับผมราชณเมืองรบวันนี้มาพบกับทุกๆท่านแล้วใช่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ผมเหลี่ยมเนื่องมังราชลูกศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่ 99
ผมราชณเมืองรบครับศิษย์หลวงปู่จืดรุ่นที่ 77
หลวงปู่เข็มนั่งขัดสมาธิไล่ไปบนคาถาพุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนานังกองไฟยาวประมาณ8 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวไปกองไฟก้าวแรกไปไปก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สมบูรณ์หลวงปู่เข็มตอนจากนั้นหลวงปู่เข็มถูกไฟครอบตายกลางกองไฟ
ใช่เลยใช่เลยก้าว
หลวงปู่จืดนั่งไร่ขัดสมาธิไร่เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนานังกองทอมยาวประมาณ18ลูก หลวงปู่จืดก้าวไปในกองทอมก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเสียงดังตุ้งก้าวที่3เสียงดังตุงรวมๆแล้วตุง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 สนุกสนานทั้งงาน
โอ้ยเหยียบกองทอมซะด้วย
ไม่มีใครตายอันนี้ของแท้และแน่นอน
เขาเป็นใครคุณยังไม่ได้บอกผม
เขาชื่อแทน
ครับ
จากถามอะไรก็ถามได้
ออส
รู้
ออสก็ครับ
ชื่อเดิมก็ชื่อออสแต่อยู่กับผมก็ชื่อแทนเดี๋ยวผมจะเสกวิญญาณน้องคนนี้ให้ออกจากร่างไปและเรียกวิญญาณอับดุลเข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของเขาขอดูฮะ
ก่อนที่จะเสกวิญญาณของน้องคนนั้นออกจากร่างเรียมขอเสกวิญญาณเด็กคนนี้ออกจากร่างออกมา
อะไร อะไรเนี่ย
เฮ้ยหยุดก่อนที่เหลี่ยมไปเลิก
ดูฮะเด็กคนนี้ตอนนี้ตบตีเขายังรู้สึกอยู่แต่จะเอาร่างวิญญาณเขาออกไปจากร่างดูวิญญาณออกไป ออกไปแล้วไม่อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหนอยู่นั่นนี่ ไม่ได้ไล่วิญญาณไม่ได้ไล่มึง อยากนะ เดี๋ยวดูครับผมจะเอาผ้าผืนนี้คลุมไปที่ใบหน้าเขานะฮะแล้วก็เปลี่ยนหน้าเขานะครับอยากจะดูหน้าไหนบอกผมได้เลยครับณเดชน์คุกิมิยะ
เฮ้ย
เหมือนเขาเลยเป็นไง
ขอแบบ เคนภูมิ
เคนภูมิ ไมเคิลแจ็คสัน ลูกเป้าลูกเป้ากางเกงลูกเป้ากางเกง โอเคออก
เหมือนเขาหางเขาอยู่
ใช้วิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเอาเข้าร่างเหรอ
เอาก็เสกมา
น้องสายคุณแม่ขอร้องจงเข้าร่างของเด็กคนนี้เพียง
น้องสายคุณแม่ขอร้องอะไรอะไรอะไร
อุ้ยไอ้ อย่าไปเสียเวลาคนนี้
ปีนี้เหลี่ยมเด็กไม่เคารพเลย
กำลังดูนี่ไมเคิลอยู่
ดูตั้งนานแล้วตั้งตบทั้งถีบเลย อดเลยเอานิ้วลาดพ่อลาดพ่อ
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ลาดพ่อ ลาดพ่อ จุดจุดให้พ่อจุด จุดนี้
อย่า
เขาจุดกัน
อ้าวแห้งแห้งแห้งแล้ว ลาดพ่อ
ใครกลัวกันแน่วะ คนจุดจะกลัว
ไม่เป็น
เอาให้ได้
ลาดพ่อลาดพ่อลาดพ่อ อ้าวจุดให้พ่อ จุดให้พ่อ
ไหนมันดูดิมันก็นี่อ๋อ
นี่มาเป็นจริง
อ้าวนิ้วยื่นไปออสยื่นนิ้วมาออสยื่นนิ้วมา
สั่งเลย
นิ้วเขาก็แค่นั้นเดี๋ยวเผา
ร้อนมากจริงเลย
หนักเลย หนักเลยเป็นไงบ้าง
ไม่ร้อนร้อนไหม
ร้อน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี